สวัสดีค่ะเห็นเมื่อกี้นี่คือใจหายวาบเลยนึกว่าเป็นแพ้ไอ้ฝนเล็บยังไงให้พยางติดเล็บได้ขนาดนี้เล็บเสียฟูนี่คือแล่มากเจ้าเนี่ยมันในช่วงเด็กๆคือเราตัดเล็บไปเขาทุกวันนี้คือตัดเสียฟูไม่ได้นะคนห้องอยู่ตลอดเวลาเลยจักเป็นพี่สั่งบ่ให้ตัดแมวพอยิ่งโตก็จะใช้ชีวิตย้องแยงกันมากเมื่อก่อนตัวนี้ไม่เคยทำแบบนี้กับทำแบบนี้เอ้าดูความสุขความซบอ่ะเจ๊งเม่งอ่ะเจ๊งเม่งเจ๊งเม่งไปค่ะทำแบบนี้ทุกวันแมวก็ติดนะอยากให้ทำให้ตลอดค่ะแต่ใครจะไปมีปัญญาเกาให้แกได้ตลอดล่ะฟูตัวที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นส้มสองตัวบ้านเรานี่แหละค่ะส้มตัวตึงตึงตลอดเลยตัวแกนะใช่ไหมเชื่อไปรู้ความแววตาแกสองตัวมันมีความพอดีกันเลยแม่ฉันก็เต็งเมงเต็งเมงอยู่วันนี้ก็คือวันครบกำหนดพาแม่ไปห้าหมอค่ะเห็นบิลค่ายาไหมนี่คือจ่ายเองนะทุกคนคนลุกซูซาก๋วยเตี๋ยวจะปลอบใจเราเองวันนี้สั่งเป็นมี่เหลืองค่ะร้านนี้คือซอฟมาร้านยังไม่เปิดก็ไปนั่งรอกดดันเจ้าของร้านอีกช่วงที่เราไม่อยู่บ้านแมวก็จะอยู่บ้านค่ะใช่ค่ะถ้าแมวอยู่บ้านแล้วมันจะอยู่ไหนมาแล้วแม่ห้าหมอหกโมงครึ่งก็คือจะปล่อยแมวแต่หกโมงแล้วนะทุกคนเขาก็จะอยู่เล่นบริเวณแถวบ้านนี่แหละสี่ตัวเราก็รีบไปรีบมาก็เป็นห่วงเขาอยู่เวลาแบบนี้ก็จะเป็นห่วงแมวมากกว่าแม่ค่ะเป็นไงลูกเท่าพี่ยืนนึ่งค่ะยืนคนเดียวเลยเป็นเหมือนกันไหมเวลากลับมาจะต้องเรียกหาแมวให้เจอให้ครบทุกตัวก่อนมันก็เพื่อความสบายใจของเราล้วนๆเลยและอากาศที่ร้อนกกไม้ก็ฮ้อนเช่นกันค่ะอุ้ยเพ้อไปถึงแมวล่าสุดนี่คือเป็นคนบาปแล้วนะทุกคนคนจะไม่ว่าเออจิตใจเธอทำด้วยอะไรเธอสีดน้ำใส่แมวใช่ไหมล่ะฉันจะเสียสละเป็นคนบาปให้เองเพราะว่าฉันจะซ้อมไว้เวลาอาบน้ำให้แมวเป็นไงขออ้างดิบดีเหลือเกินถึงเวลาที่จะกินข้าวรับประทานอาหารข้าวเช้าในรอบที่เท่าไหร่แล้วก็บ่ฮู้ค่ะเพราะว่าแม่มื้อเช้านี้แม่ให้แล้วนะทุกคนดูการกินของเจ้าสิเออไว้นานแล้วนี่คืออะไรอะไรติดนะเธอจ้าไปบูบิถังมาเนอนแต่ละมือของเพิ่นฮะไอเอ้ยเห็นเจ้าเออกินอาหารเมื่อกี้นี่ไหมทุกคนเขาเป็นแมวที่กินค่อนข้างช้าแต่ว่าเขาสำรอกออกมาเป็นอาหารบ่อยมากเขาไม่ได้แพ้อาหารนะทุกคนแมวบ้านเราค่อนข้างถูกกับอาหารยี่ห้อนี้เหมือนเจ้าเซเออน่ะรีบกินแล้วก็ไม่ค่อยเคี้ยวนะทุกคนแต่ความรีบของมันก็คือช้าฉันนะหลายคนจะบอกว่ายี่ห้ออื่นไม่ถูกหรอก็ถูกค่ะแต่ว่าไม่มีเงินเลยคือยี่ห้อนี้ก็พอดีแล้วค่ะสรรพคุณก็โอเคตอนบ่ายๆนะแมวจะสลับกันเดินขึ้นบ้านบ่อยมากค่ะฉันคิดว่าแมวน่าจะกลัวจะเหงาเนาะขึ้นเปลี่ยนเวรกันเจียวคือฉันเป็นทาสไม่ได้เป็นผู้ป่วยแกไม่ได้เป็นหมอมันต้องเปลี่ยนเวรขนาดนั้นแมวอ่ะเดินเบาก็จริงนะทุกคนแต่ว่ามันเดินมาเหยียบตัวฉันอ่ะมันไม่ได้เบาเลยนะนี่ก็เลยตัดสินใจได้ไม่นองไม่นอมแล้วค่ะมายุ่มแมวแทน ไปลาไปกับเสไปเลยนะนิ่งๆของเขานะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye.